สวัสดีครับท่านผู้ชม ผู้รักศิลปะแห่งการต่อสู้ นี่คือเจาะลึกศึกเดือด ONE ลุมพินี รายการข่าวเชิงวิเคราะห์เจาะลึกศึกมวยที่ร้อนแรงที่สุดในเมืองไทย เดินทางมาถึงสัปดาห์ที่ 119 ของรายการที่กลายเป็นขวัญใจคอมวยทั่วประเทศ ONE ลุมพินี และในคืนวันศุกร์ที่ 8 สิงหาคมนี้ จะมีการถ่ายทอดสดจากเวทีมวยลุมพินีรามอินทราส่งตรงไปยังผู้ชม 195 ประเทศทั่วโลก โดยเริ่มคู่แรกเวลา 19นาฬิกา30 นาทีเป็นต้นไป แต่ก่อนจะไปถึงวันชกจริง เรามีประเด็นใหญ่ที่ต้องขยายความให้แฟนๆ ได้ทราบกันชัดเจน เพราะว่า ข่าวร้อนก่อนศึก คู่เอกเดิมต้องยกเลิก กิ่งซางเล็กวอคำชำนาญ versus ผ่านซิน ที่เดิมทีถูกวางไว้เป็นคู่เอกของค่ำคืนนี้ ได้ถูกถอดออกกระทันหัน เนื่องจากทางฝั่งกิ่งซางเล็ก แจ้งขอถอนตัวจากอาการป่วยกระทันหัน ส่งผลให้การชกต้องเลื่อนออกไป สัปดาห์หน้า ในศึก ONE ลุมพินี 120 การเปลี่ยนตัวกระชั้นชิดแบบนี้ ส่งผลต่อกระแสแน่นอน แต่ทางผู้จัดก็ไม่ปล่อยให้ความเดือดต้องลดลง เพราะ สมิงดำ versus ซ่อนรัก คู่เอกใหม่โคจรมาเจอกันแบบมีเดิมพัน จากการเรียงใหม่ของทีมงาน ONE คู่ที่ถูกขยับขึ้นมารับไม้ต่อทันทีคือ สมิงดำ NF ลูกสวนปะทะซ่อนรักแฟร์เท็กซ์ภายใต้กติกามวยไทยพิกัด 140 ปอนด์ซึ่งความมันไม่มีลด เพราะคู่นี้ต่างมีภารกิจและเป้าหมายใหญ่ที่ต้องคว้าไว้ให้ได้ สมิงดำ เด็กดุจากจันทบุรี ฟื้นคืนชีพเตรียมสัตยับ สมิงดำ NF ลูกสวน วัยเพียง 23 ปี แต่เป็นดาวรุ่งที่ผ่านศึกใน ONE ลุมพินีมาแล้ว 9 ไฟต์และกำลังเข้าสู่ครั้งที่ 10 ซึ่งเจ้าตัวตั้งเป้าหมายสำคัญคือ ชนะ 3 ไฟต์รวดเป็นครั้งแรกในเวทีนี้ หลังจากแพ้ติดกัน 2 ไฟต์ก่อนหน้า สมิงดำกลับมาอย่างเฉียบขาด ปราบโมเทสอองด้วยคะแนนเอกฉันท์จากนั้นก็จัดหนักด้วยอาเมียนาซีรีด้วยการน็อกในยกที่ 3 พร้อมคว้าโบนัส 350,000 บาท ในศึก ONE ลุมพินี 110 เมื่อปลายพฤษภาคมที่ผ่านมา นี่จึงเป็นโอกาสสำคัญที่เจ้าตัวจะโชว์ว่าไม่ได้มาเล่น ๆ บนเวทีนี้ วิเคราะห์เชิงเทคนิค สมิงดำเป็นมวยขวาที่มีสไตล์ดุดัน อาวุธเด่นคือศอกสั้น หมัดตรงแรง และมีความกล้าเปิดเกมเร็ว หากเจ้าตัวรักษาความแม่นยำ และจังหวะเข้าทำแบบที่ทำกับนาซีรีได้ ซ่อนรักก็อาจเจองานหนักแน่ ซ่อนรัก หมายมั่น comeback ความร้อนแรงฝั่งตรงข้ามคือซ่อนรักแฟร์เทค นักสู้วัย 28 ปีจากเมียนมา หนึ่งในนักมวยต่างชาติที่แฟนไทยให้การยอมรับในฝีไม้ลายมือ ด้วยสถิติที่เคยชนะถึง 5 ไฟต์ติดต่อกัน ในรายการเดียวกันก่อนจะพลาดท่าแพ้แบบเฉียดฉิวให้กับขุนพลน้อยสอสมหมาย ด้วยคะแนนไม่เอกฉันท์ในไฟต์สุดมัน แห่งศึก ONE ลุมพินี 104 อย่างไรก็ตาม เขาก็ไม่ปล่อยให้ตัวเองหลุดนาน กลับมาด้วยการชนะเพชรวิจิตรสิงห์มาวิน ด้วยคะแนนเอกฉันท์ใน ONE ลุมพินี 111 เป้าหมายของซ่อนรักชัดเจน คือการล่าตั๋วสู่เวที ONE หลักระดับโลก โดยต้องชนะไฟต์นี้เพื่อปูทางกลับคืนสู่ตำแหน่งลุ้น ranking วิเคราะห์เชิงเทคนิค ซ่อนรักเป็นมวยที่อาวุธครบทุกระยะ แข้งยาวเตะเร็วและเคลื่อนตัวได้ดี จุดแข็งคือความสม่ำเสมอ และจังหวะโต้กลับ หากสามารถดึงเกมช้าลง และคุมระยะได้ อาจพลิกเกมจากความใจร้อนของสมิงดำได้เช่นกัน บทสรุปวิเคราะห์คู่เอก สมิงดำได้เปรียบความสด ความแรง และความฮึกเหิมของนักมวยไทยวัยรุ่น ซ่อนรัก ได้เปรียบความนิ่ง ประสบการณ์ และความเก๋าในเกมระดับสูง ไฟต์นี้ไม่มีใครได้เปรียบขาด เป็นการเจอกันที่ใครพลาดก่อน แพ้ก่อน ความเด็ดขาดของอาวุธจะเป็นตัวตัดสินชัยชนะ
คู่รองของรายการขุนศึกซูเปอร์บอนเทรนนิ่งแคมป์วัดอึดกับฮัสซัน วาดานิราตนักสู้อาวุธหนักวัย 28 ปีจากอิหร่าน ในกติกามวยไทย รุ่นเฟเธอร์เวท 145-155 ปอนด์ เริ่มที่ขุนศึกฝั่งไทยของเรา ขุนศึกวัย 25 ปี เป็นนักมวยสายบู๊ที่เรียกได้ว่าใจถึงพึ่งได้เต็มระบบ สไตล์เดินหน้าลุยไม่ถอย เตะขวาแรง ออกอาวุธเร็ว และมีความมั่นใจเต็มร้อย นี่คือนักชกที่เคยเกือบล่าวงการ แต่โชคชะตาก็พาให้เขากลับมาอีกครั้ง ด้วยแรงสนับสนุนจากสองยอดฝีมือของวงการอย่างเพชรทนงและซุปเปอร์บอน หลัง comeback ขุนศึกก็ไม่ทำให้ผิดหวัง เขาขึ้นชกไปแล้ว 4 ไฟต์ในรายการ ONE ลุมพินี และคว้าชัยไปถึง 3 ครั้ง แถมยังเคยกดโบนัส 350,000 บาทมาแล้วด้วยฝีมือของตัวเอง สะท้อนว่าเขาไม่ใช่แค่บู๊ แต่ยังคมและกล้ามากพอจะขึ้นมาเป็นดาวเด่นของรุ่นนี้ได้ วันนี้เขาตั้งเป้าจะเก็บชัยต่อเนื่อง เพื่อไต่บันไดตามรอยรุ่นพี่ในค่าย เดินหน้าไปสู่เวทีโลก ซึ่งหากเขาผ่านฮัสซันไปได้ สื่อก็ต้องเริ่มหันมาเหลียวมองชื่อเขาแบบจริงจังแน่นอน มาดูฮัสซันตัวแทนสายดุจากอิหร่าน ในมุมของฮัสซัน นักชกวัย 28 ปีรายนี้มีภาพลักษณ์ที่น่ากลัว เขาเป็นนักชกอาวุธหนัก หมัดหนัก เดินหน้าชน พร้อมเปิดเกมแลกแบบไม่มีถอย จุดเด่นของเขาอยู่ที่พลัง กำลัง ความดุดัน และความตั้งใจอันแรงกล้า แม้ว่าไฟต์แรกของเขาในไทยจะจบลงอย่างรวดเร็ว โดยการโดนชาโดซิงห์มาวิน สับศอกใส่จนแพ้น็อกในยก 2 แต่ไฟต์นั้นก็ถือว่าเขาเจอคู่ชกที่ไม่ธรรมดา เพราะชาโดคืออันดับ 3 ของ ranking รุ่นเฟเธอร์เวท ความพ่ายแพ้ไฟต์แรกนั้นทำให้เขาเตรียมตัวกลับมาอย่างระมัดระวังมากขึ้น มีข่าวว่าเขาเข้าค่ายฝึกซ้อมพิเศษ เพื่อเสริมการรับศอก และทำความเข้าใจกติกามวยไทยให้ถ่องแท้มากขึ้น เพราะนั่นคือจุดที่เขาพลาดไปในไฟต์แรก วิเคราะห์แนวทางของเกม ในเชิงเทคนิค ขุนศึกเป็นฝ่ายที่ได้เปรียบ เพราะความเคยชินกับเวทีมวยไทย โดยเฉพาะกับรูปแบบของ ONE ลุมพินี ที่ต้องอาศัยทั้งความเร็ว ความอึด และการออกอาวุธต่อเนื่อง ขุนศึกมีพื้นฐานเหล่านี้ดีอยู่แล้ว แถมยังมีประสบการณ์จริงในรายการนี้หลายไฟต์สู้ในบ้านตัวเอง ท่ามกลางเสียงเชียร์กำลังใจเต็ม ขุนศึกมักเปิดเกมเร็ว เดินเร็ว เตะเร็ว และยืนแลกได้ไม่กลัว แต่เขาก็มีช่วงที่เคยพลาดในไฟต์ก่อนหน้า เมื่อเกมยืดยาวไปถึงยก 3 ร่างกายเริ่มตก ความฟิตเริ่มหล่น แล้วโดนหมัดสวนจนแทบเสียท่า ดังนั้นเขาจะต้องระวังการเปิดมากเกินไป โดยเฉพาะกับคู่ชกอย่างฮัสซันที่มีหมัดเป็นอาวุธเด็ด ฝั่งฮัสซันถึงจะแพ้น็อกมา แต่หากเขาแก้เกมได้ มวยสไตล์นี้มีสิทธิ์พลิกน็อกได้ในพริบตา เพราะหมัดของเขาหนักจริง เสียงหมัดสะท้านเหมือนนักมวย MMA มากกว่ามวยไทยเสียด้วยซ้ำ เขาแค่ต้องรอจังหวะ อย่าพยายามดวลแข้ง หรือเล่นเกมแบบมวยไทยตรงๆกับขุนศึก ให้เน้นจังหวะสวนหมัด หรือใช้ลูกมวยฝรั่งเข้าเล่น จะมีโอกาสสร้างเซอร์ไพรส์ สรุปความได้เปรียบเสียเปรียบ ขุนศึกเหนือกว่าในเรื่องของประสบการณ์ ความเข้าใจเกมมวยไทย และจังหวะเข้าออกที่ไวกว่า อาวุธเขาออกได้เร็วและแม่นยำ ส่วนฮัสซันมีพละกำลัง ความกล้า และหมัดที่เปลี่ยนเกมได้ แต่ยังต้องพิสูจน์ว่าเขาปรับตัวกับกติกามวยไทยได้แค่ไหน ขุนศึกมีโอกาสชนะสูงกว่า เพราะองค์ประกอบรวมทั้งหมดของเขา พร้อมกว่าทั้งความคุ้นเคยกับกติกา เวที และการบริหารพลังงานในเกมที่ยาว 3 ยก อย่างไรก็ตาม ฮัสซันยังเป็นคู่ชกที่อันตราย โดยเฉพาะในช่วงกลางถึงปลายยก หากขุนศึกเริ่มออกอาการยุบหรือเปิดจังหวะพลาด มีสิทธิ์จอดเหมือนกัน
มาดูคู่เอกภาคอินเตอร์ วาลิดซักคาจี ท้าชนแกร่ง ขุนพลน้อย สอสมหมาย บนเวทีแห่งนี้เรากำลังจะได้เห็นการปะทะกันของสองขั้วนักสู้ วาลิดซักคาจีจากโมร็อกโก เจ้าของฉายา The Red Lion คือหน้าใหม่ที่ไม่ได้มาแบบธรรมดา เขาเป็นถึงแชมป์รายการ Road to One เวียดนาม ซึ่งเป็นบันไดสำคัญที่ส่งนักสู้เข้าสู่ระดับโลก อีกทั้งยังได้รับสัญญา ONE เต็มตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในฐานะนักสู้จากค่ายเมดีที่เป็นแหล่งผลิตนักสู้ต่างชาติคุณภาพในเมืองไทย ฝั่งตรงข้ามคือขุนพลน้อยสอสมหมาย นักชกวัย 32 ปีจากนครศรีธรรมราช ที่ไม่มีคำว่าหยุดเดิน เขาคือมวยบู๊สายลุย เดินหน้าเปิดเกมตั้งแต่เสียงระฆังแรก ร่างกายแข็งแรง อาวุธหลากหลาย โดยเฉพาะเข่าในและศอกระยะประชิด และยิ่งช่วงหลังเจ้าตัวโชว์ฟอร์มให้น่าจับตา ชนะ 6 ไฟต์จาก 8 ไฟต์หลังสุดใน ONE ลุมพินี และกวาดโบนัสรวม 350,000 บาท ซึ่งนั่นคือสัญญาณชัดเจนว่าเขากำลังพุ่งทะยานขึ้นมาแบบไม่มีแผ่ว จุดเด่นแต่ละฝ่าย อาวุธหลักใครทำงาน สำหรับวาลิด สิ่งที่ต้องจับตาคือพละกำลังและอาวุธหมัด เขามาในสไตล์สากลผสมมวยไทย ความคมของหมัดและจังหวะสวนกลับคืออันตรายของเขา มีการวางแผนเกมดี คุมจังหวะเป็น และเมื่อมีโอกาสเขาจะเน้นอาวุธหนักแบบไม่รีรอ ในขณะที่ขุนพลน้อยจะมาในแนวเดินหน้ากดดัน ยิ่งชกยิ่งแรง ยิ่งแลกยิ่งบวก เขาคุ้นชินกับกติกา ONE ลุมพินีอย่างแท้จริง ทั้งเกมในระยะประชิด และความอึดถือว่าเหนือกว่า โดยเฉพาะเกมวงในที่ไม่เปิดโอกาสให้คู่ต่อสู้ได้หายใจ รูปเกมที่น่าจะเกิดขึ้น เราน่าจะเห็นขุนพลน้อยพยายามเดินเร็วเข้าหา ไม่ให้วาลิดได้ตั้งจังหวะถนัด โดยใช้เข่า ศอก บดขยี้ต่อเนื่อง ทำลายสมาธิ และค่อยๆล้าคู่ชกแบบเร่งสปีดในยกหลัง ส่วนวาลิดจะเล่นเกมรัดกุม พยายามหาจังหวะเข้าออก โต้กลับด้วยหมัดและศอกคมๆ ถ้าเข้าเป้าชัดๆ อาจเกิดนับหรือหล่นได้เลย ปัจจัยชี้ขาดในเวทีนี้ความคุ้นชินกับกติกา และการยืนระยะคือหัวใจสำคัญ ขุนพลน้อยมีความเข้าใจในระบบของ ONE ลุมพินีอย่างถ่องแท้ เพราะผ่านเวทีนี้มาแล้วหลายไฟต์การจัดการจังหวะ ความมั่นใจ และแรงสนับสนุนจากแฟนมวยในบ้าน ล้วนเป็นพลังบวกมหาศาล ขณะที่วาลิดแม้จะมีความสด พละกำลัง และการสนับสนุนจากทีมที่แข็งแกร่ง แต่ประสบการณ์ในเวทีจริงของ ONE ลุมพินีอย่างน้อยกว่า ซึ่งอาจทำให้การปรับตัวในยกแรก ๆ เป็นสิ่งที่เขาต้องรับมืออย่างหนัก บทสรุปของศึกนี้ ถ้าเราวัดจากองค์ประกอบรวมทั้งฟอร์มล่าสุด ความมั่นใจ ความอึด และความคุ้นชินกับเวที ขุนพลน้อย ส.สมหมาย ดูจะเป็นฝ่ายได้เปรียบมากกว่าเล็กน้อย โดยเฉพาะถ้าไฟต์นี้ยืดเยื้อ แต่ถ้าวาลิดระเบิดฟอร์มทันทีในยกต้น ใช้หมัดจัดหนักเข้าเป้า อาจเกิดเซอร์ไพรส์หยุดสถิติร้อนแรงของขุนพลน้อยได้เช่นกัน
นอกจากนี้ แฟนกีฬาต่อสู้จะได้ติดตามเชียร์ปตักนินซินบีมวยไทย ซัดเดือด เพชรลำพูน หมวดดับลำปาง ที่ขอกู้ผลงานฮอตคืนมาให้ได้ รวมถึงการกลับมาของชาติทวี นายกจอยปราจีน ชิงโอกาสแจ้งเกิดกับสันเพชรสอสละชีพ ที่ฟอร์มหลุดแพ้มา2ไฟต์ติด โปรแกรมการแข่งขันทุกคู่ศึก ONE ลุมพินี 119 คู่เอก สมิงดำ NF ลูกสวน vs ซ่อนรัก แฟร์เท็กซ์ มวยไทย 140 ปอนด์ คู่รอง ขุนศึกซุปเปอร์บอลเทรนนิ่งแคมป์ vs ฮัสซัน วาดานิราด มวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวท 145-155 ปอนด์ ปตักนิน ซินบีมวยไทย vs เพชรลำพูน หมวดดับลำปาง มวยไทย 126 ปอนด์ ชาติทวี นายกจอยปราจีน vs สันเพชร สอสละชีพ มวยไทย 133 ปอนด์ เพชรวิเศษ เพชรเกียรติเพชร vs อับเดซามี เรนิมิ มวยไทย รุ่นสตรอเวท 115-125 ปอนด์ สานิต ลูกถ้ำเสือ vs เซนโลนชอล มวยไทย 130 ปอนด์ วาลิด ซักคาราจี vs ขุนพลน้อย ส.สมหมาย มวยไทย รุ่นฟลายเวท 125-135 ปอนด์ เดชวลิต ซิลมวยไทย vs มาจิต เซดาลี มวยไทย 141 ปอนด์ โหลเฉิงเหอ vs ยูเมโตะ มิซุโนะ คิกบ็อกซิ่ง 117 ปอนด์ เจงกิส ลาเล vs มาซาฮิโตะ โอกุยามะ คิกบ็อกซิ่ง รุ่นแบนตัมเวท 135-145 ปอนด์ รุตลาน อาร์สเลนเกอเรฟ vs มิคาอิล มาครูชิน การต่อสู้แบบผสมผสาน รุ่นเวลเตอร์เวท 170-185 ปอนด์ เทเลอร์ แมคคาชี vs ยาลาซาลา มวยไทย 128 ปอนด์ ศึก ONE ลุมพินี 119 ถ่ายทอดสดจากสนามมวยเวทีลุมพินี รามอินทรา วันศุกร์ที่ 8 สิงหาคมนี้ แฟนกีฬาการต่อสู้ชาวไทยสามารถจองบัตรเข้าชมในสนาม ผ่านทางไทยทิกเก็ตเมเจอร์ คู่แรกเริ่มเวลา 19 นาฬิกา 30 นาที